หารมันก็จมอยู่หรอกแต่ว่ามันก็จะมีไขมัน ฟูขึ้นมา คนไปก็จะมาเห็นก็จะรู้ว่าเราทิ้งอาหารบิณฑบาต ทำยังไง พอเดินมาก็ไปเห็นไฟไหม้ ทุ่ง เขาจูดไห้จูดหน้าหรือเฮ็ด ดำหน้าหรือว่าดักเนาะ ก็เลยเอาข้าวในบาตรนี่ไปเท แล้วก็เอาขี้เถ้าเอาถ่านกลบแล้วก็เดินกลับวัด ไปถึงวัด ก็ไม่เห็นพระรูปนั้นขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเลย ก็เลยไปดูที่กุฏิ ไปดูที่กุฏิไปเห็นกุฏิเปล่า พอไปเห็นกุฏิเปล่าแค่นั้นแหละโอ้ย เพราะความอิจฉาเขาเรา สะดุ้ง ตั้งแต่วันนั้นมาท่านได้พรรณนาไว้ ว่าหลวงตารูปนั้นเจ้าว่ารูปนั้น กินไม่ได้นอนไม่หลับ ผอมลงผอมลงเหมือนกับเปรตเดินดินท่านอุปมาขนาดนั้นนะ เพราะความเสียใจ เราทำบาปอย่างมหันต์ จนกระทั่งมรณภาพ มรณภาพแล้วไปไหนท่านก็บอกว่าเพราะกรรมไปตกนรก ตกนรกแล้ว ท่านก็บอกว่าใช้กรรมในนรกเหลือเศษกรรม เหลือเศษกรรมเนี่ย มาเกิดเป็น สุนัข500 ชาติ500 ชาติไม่เคยได้กินอะไรเลย ไม่เคยกินอิ่มสักครั้งหนึ่ง ตายเกิดเกิดตายเกิดตายอยู่นั่นแหละ500 ชาติให้500 ครั้ง ชาติสุดท้ายของความเป็นสุนัข ก่อนที่จะตาย ได้กินอิ่มหน่อย ได้กินอะไร กิน ภาษาอาเจียนเนาะ ห้าพวกกินเหล้านะ ไปกินเหล้ามามันอ้วก กินอิ่มแล้วก็ตายจากภพนั้น ตายจากภพนั้น นี่กรรมของความอิจฉาเด้ ตายนี้ไปเกิดเป็นยักษ์500 ชาติ500 ชาตินั้นไม่เคยกินอิ่มเลย ไม่เคยได้กินเลย ชาติสุดท้ายของความเป็นยักษ์เนี่ยชาติที่500ท่านได้พรรณนาไว้ว่า วันจะตายในชาติที่500นี่ ได้กินรก น่อง เขาออกลูกกันนะ ออกลูกคือบ้านเท่าสมัยก่อนนี่ ออกลูกแล้วก็เอาไปฝังข้าม3 แพร่ง4 แพร่งหรือไม่ก็ฝังไว้ใต้บันได โบราณก็จะทำอย่างนั้นทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเขาฝังที่ไหนหรือไปทำอะไรไม่รู้เนี่ย เขาเก็บไว้เขายังไม่ได้จัดการเขาเอาแม่ไปอยู่ไฟ ยักษ์ตัวนี้มาเจอก็เลยได้กินแล้วนะ กินจนอิ่ม อิ่มแล้วก็ หมดบุญจากภพนั้น หมดบุญ จากตายจากชาติที่เป็นยักษ์ที่500นั้น มาเกิดเป็นคนทีนี้ ขณะที่คนคนนี้มาแค่มาจุติในท้องแม่เนี่ย หมู่บ้านนั้นเกิดไฟไหม้7 ครั้ง ไหม้ทั้งหมู่บ้านเลย7 ครั้ง ถูก ราชอาญาทั้ง7 ครั้งอีก7 ครั้ง คำว่าราชอาญาก็พระเจ้าแผ่นดินหรือถูกทางการเนี่ย ทั้งหมู่บ้านเลย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมง แล้วเวลาไปหาปลาทีนี้เขาจะออกประมงไปหาปลา เดิมทีเขาไปเป็นกลุ่มหนึ่ง ถ้าวันไหนไปร่วมกันนี่ไม่เคยได้เลยทั้งหมู่บ้านเลย หากินไม่ได้ ก็เพราะหาปลาส่งทางการไม่ได้เลยถึงถูกราชอาญา ทางหมู่บ้านก็ประชุมกันตีก็ล่อ ประชุม ทุกเมื่อนี้ว่ามีก็ล่อเนาะ ประชุม พอประชุม ก็บอกว่าบ้านเราคงจะมีคนกาลกิณีเกิดขึ้น แบ่งคนออกเป็น2 กลุ่ม กลุ่มละ500 500หนึ่งไปฝั่งนี้500หนึ่งไปฝั่งนี้ ไอ้กลุ่มที่ พ่อแม่เด็กของคนนี้ไปด้วยเนี่ยไม่ได้อะไรเลย อีกกลุ่มหนึ่งขนมาเรือแค่ผัก เนี่ยผัก เขาก็แบ่งอีกจาก500 250เหลือเป็น100เหลือ10จนกระทั่งเหลือ2 ครอบครัว เหลือ2 ครอบครัว พอเหลือ2 ครอบครัวครอบครัวนี้ไปหาไม่ได้อีกครอบครัวหนึ่งขนมา เนี่ย เหตุจากความอิจฉา ที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเอาอาหารบิณฑบาตไปเผาไฟเลย ไปเผาไฟ อิจฉาเขากลัวเขาได้อยู่ได้กินแล้วก็เกิดกลัวเขาจะไม่หนี เมื่อ รู้แล้วว่าใครเป็นต้นเหตุของ ความโชคร้ายของหมู่บ้านเขาก็เนรเทศครอบครัวนี้ออกจากหมู่บ้าน พอเนรเทศออกไปทีนี้ พ่อแม่ ก็เลี้ยงดู ก็ จนกระทั่งเด็กคนนี้7 ขวบ บอกว่าพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว เอากระเบื้องให้ เอากระโปรงให้ไปหาอยู่หากินเองเด้อ พ่อแม่ก็ลอยหนี หา ยังไงยังไงก็ไม่เคยได้อิ่มท้องเลย ขอทานด้วยกันคนอื่นเขาไปขอได้หมดแต่ไอ้เด็กคนนี้เดินผ่านไม่ได้กิน วันหนึ่งหลวงพ่อสารีบุตรไปบิณฑบาต ไปเห็นก็สงสาร บอกว่าหนูพ่อแม่เองไปไหน พ่อแม่ไม่รู้ไปไหนนะพ่อแม่เอาผมมาปล่อยทิ้งเองจะบวชไหม หลวงพ่อสารีบุตรไปถาม แต่คนนี้ก็บอกว่าผมก็อยากจะบวชครับมีใครให้บวช หลวงพ่อสารีบุตรก็เลยว่ามา ไปบวชกับหลวงพ่อ เมื่อไปบวชญาติโยมสาธุชน ไปบิณฑบาตวันไหนไม่เคยได้เลย หลวงพ่อสารีบุตรนี่มีโยมเยอะแยะนี่เดินตามหลังกันต้อยๆไปนี่ โยมไม่เห็นหลวงพ่อเลย นี่กรรมของคนนี้ นี่เขาเรียกว่ากรรมถึงแม้ว่าคนนี้จะเป็นคนทำมาก็แล้วแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย ไม่เคยได้กินอิ่มเลย จนกระทั่งพระบวชพระเสร็จแล้วก็วันสุดท้าย ที่พระรูปนี้จะมรณภาพหรือว่าจะนิพพาน ขนาดเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ก็ยังอดอยู่ ไม่ใช่ว่าพระทุกรูปจะมีลาภ จะมีคน คือเวลาพระรูปนี้ไปบิณฑบาต ถ้าโยมเห็นนะ กำลังจะใส่บาตรเนี่ยอาหารมีแต่อาหารดีๆเต็มบาตรเลย แต่โยมเห็นว่าเต็มบาตรแล้ว ก็ไม่ใส่ หรือถ้าเห็นบาตรเปล่า โยมเอาตักอาหารใส่บาตร มันจะหายไปโดยอัตโนมัติเลย อันนี้แรงกรรม ตักใส่ยังไงก็ไม่เต็ม หลวงพ่อสารีบุตรก็เลยสงสารบอกว่าและท่านได้พิจารณาว่า วันนี้ลูกศิษย์เราจะนิพพาน ก็เลยบอกว่าไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อ เดินจากท้ายบ้านไปสุดบ้าน โยมไม่มีใครเห็นหลวงพ่อไม่เห็นเลย หลวงพ่อโอ้นี่มันเด็กคนนี้มันกำแรง ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้เธอกลับไปที่วัดไปรออยู่ที่วัด หลวงพ่อจะ ไปบิณฑบาต คนเดียว พอหลวงพ่อไปคนเดียวโยมคนนั้นก็วิ่งออกมาโยมคนนี้ก็วิ่งออกมาบอกว่าหลวงพ่อเรามาแล้ว คือหลวงพ่อสารีบุตรญาติโยมเยอะ หลวงพ่อเรามาแล้วบอกต่อๆกันไป โยมก็นิมนต์หลวงพ่อฉัน ที่ในหมู่บ้านหลวงพ่อก็เลยบอกว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ที่วัดนะ เอาอาหารไปส่งหน่อย โยมก็จัดอาหาร เต็มเลยอย่างดี ให้คนถือไปไปถึงกลางทางไอ้คนถือปิ่นโตไปเนี่ยคนถืออาหารไปเราถือไปทำไม เราจะเอาอาหารนี่ไปทำอะไร นี่แรงกรรม ไอ้นี่ก็งงว่าตัวเองเนี่ยถืออาหารจะถืออาหารไปทำไม ก็นึกไม่ออกว่า ฟาดเองเลย กินเอง กินเองแล้วก็ไป หลวงพ่อท่านก็ บอกว่าเนี่ยคงจะเรียบร้อยแล้วแหละ กลับวัด เห็นลูกศิษย์นั่งอยู่ได้ฉันอาหารหรือยัง ยังไม่ได้เลยหลวงพ่อ เอ้า หลวงพ่อให้คนเอาอาหารมา ตั้งนานแล้วไม่เห็นเหรอไม่เห็นครับ โอ้ อาหารก็ไม่ได้ฉันเวลาก็จะหมดท่านก็ เอางั้นรอท่านก็ไปบิณฑบาตใหม่ จวนเวลาแล้ว11 โมงกว่าแล้ว ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน เข้าวัง พระเจ้าแผ่นดินก็บอกโอ้ทำไมหลวงพ่อมาเลยเวลา อาหารก็หมดแล้ว ก็เลยได้ ไปได้พวกน้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำอ้อยถวาย ท่านก็มา ที่วัดบอกว่ามาฉัน ทีแรกลูกศิษย์มาก็ด้วยความเกรงใจครูบาอาจารย์จะมารับบาตร หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้อง เธอมาฉันตรงนี้แหละ เราจะอุ้มบาตรให้เธอ จึงได้ฉันอาหารที่หลวงพ่อนำมา แล้วก็ฉันอิ่มแล้วก็นิพพาน นี่ความอิจฉาเลย เราว่าไงดี อันนี้นำเรื่องของพระมาเล่าสู่ฟังเดี๋ยวจะว่าเอาแต่เรื่องไม่ดีของโยมมาเล่า เอาเรื่องดีของพระมาเล่าให้โยมฟัง มันความอิจฉาเนี่ย มันจะ ทำให้เราตกต่ำ ถ้าใครอยากเจริญอยากมีหน้าที่การงานที่สูงๆไป อยากจะไม่ให้มีปัญหาไม่มีอุปสรรคในการทำงานก็คือ ต้องทำใจให้มุทิตาให้ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ สัมมาทิฏฐิ ตัวนี้สำคัญนะ สัมมาทิฏฐินี้ถือว่าสำคัญมาก สัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นก็คือให้เรารู้ว่า บุญมีบาปมีนั่นแหละกรรมมี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ
ยังครับกำลังมา
หรือว่าพ่อแม่มีบุญมีคุณ เราจะต้องดูแลท่านเลี้ยงดูท่าน อันนี้ เป็นเบื้องต้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ อันนี้คือความสะอาดทางใจ และ หลักข้าราชการข้อสุดท้าย ข้อที่9ก็คือทักขะทักโข ทักโขแปลว่ามีปัญญา การดำเนินงานการเป็นข้าราชการต้องมีปัญญา ปัญญาในการบริหาร คนในการใช้คนในการแก้ปัญหา มัน ถ้าจะว่าไปแล้ว คำว่า ทักษะตัวนี้มันเป็นทักษะ เราจะบริหารงานยังไงบริหาร คนยังไง บริหารตนยังไง มันก็คือทักษะนั่นแหละ เพราะท่านไม่ใช้ปัญญาตรงๆเพราะการ ทักษะเนี่ยมันมีทั้งศาสตร์และทั้งศิลป์อยู่ในตัว มันความเป็นข้าราชการ จะต้อง ประกอบ ด้วยคุณธรรมทั้ง9ประการนี้ จึงจะทำให้พวกเราได้มีความเจริญในหน้าที่การงาน ได้ใช้เวลามา เกินเนาะ ท่านผู้ว่าก็อุตส่าห์มานั่งฟังวันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดชบารมีหลวงพ่อพระบทได้ดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทุกคนทุกท่านมีท่าน ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นเป็นประธาน ได้มีแต่ความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงาน งอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนา ปราศจากทุกโศกโรคภัยห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคน